สุดยอด สุดยอดมากฮะนะครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมนุกธนดลครับคนหำหวานครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ มันบรรยายเฉยๆไม่ได้ สวัสดีครับผมนุกธนดลคนหำหวานครับทุกคน ไปไปก็อยู่ในแก๊งหำหวานนะ
สวัสดีครับทุกคนผมไปไปเนาะคนนิ้วหวานครับทุกคน
ไม่ได้ไม่ได้
อะไรเมื่อกี้โชว์ปุ๊บนะ
อันนี้คือมันเขาเรียกว่าถ้าผมเนี่ยมันเป็นท่าสากลใครก็ทำได้แต่ถ้าคุณมันไม่มันยังไม่ได้จดทะเบียนว่าเป็นสากลมันทำไม่ได้
อ่ะ ทำได้ทำไมจะทำไม่ได้ เดี๋ยวผมจะไปบอก ยู เอฟ โอ ว่าจดได้แล้วนะ
โอเค ไหนใครพร้อมที่จะมันไปกับนุกกับปายแล้วครับยกมือหน่อยเร็วสุดยอดมากฮะ อันนี้คือ มีคนที่มีมีมีคนที่ซึมอยู่ไหมเนี่ย ไหนใครที่เมาแล้วยกมือหน่อยเร็ว
โอ้ยสืมมันนะ เบิ่งสคริปต์นะเด้อมันเป็นเพลงสาหรือเป็นเพลงเร็วนะ
อ๋อ อ่าได้อยู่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 
อ่า
เกิดแล้วเอิญอีกแล้วเนี่ย
นี่แหละเอื่อยแล้วซึมแล้ว
บอกอะไรกับเว้ย อ๋อ
พี่ชูนอนค่ะเพลงขอเรียกเธอว่าแฟนค่ะ
พร้อมกันหรือยังพร้อมกันหรือยัง
ก็อยากให้คุณธนดลร้องให้คุณปายค่ะ
โอ้
อ๋อ
ไม่ใช่เจี๊ยบไม่ใช่เจี๊ยบ
อันนี้คืออีกหนึ่งเพลงเหรอ
อุ้ยพูดได้เหรอคะพูดออกอากาศได้เหรอ อ๋อ ก็แค่เขาอยู่ด้วยกันใช้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอ่ะเออก็ก็รู้สึกดีแล้วค่ะใช่
ขอมาเราจัดให้ฮะ ขอเรียกเธอว่าแฟนของพี่กล้วยสแตมครับผม จ้า เปลี่ยนจากฐานะคนรู้จักเปลี่ยนเป็นฐานะคนสนิทความใกล้ชิดทำให้เราเป็นคนรู้ใจ แต่ไม่เคยได้เลื่อนตำแหน่งอยู่ตรงนั้นเมื่อนานแค่ไหนแล้วเมื่อไรจะได้เป็นคนสำคัญ เป็นเจ้าของที่ว่างข้างกายแต่ไม่ได้ที่ในใจเธอจะให้เพ้อคอยรักเธอไปถึงไหนกัน เธอก็รู้ฉันคิดยังไงเปิดให้ดูหมดใจของฉันว่าเธอเป็นบุคคลสำคัญของใจ เป็นไปได้ไหมให้ฉันเรียกเธอว่าแฟนให้ฉันได้เดินควงแขนแค่ตำแหน่งคนรู้ใจ เป็นมากกว่าเพื่อนแต่น้อยกว่าแฟนมานานเกินไป ก็เธอน่ารักจะตายปล่อยไว้ไม่ได้ซะแล้ว อยากให้ยอมฉันสักโดยดีบอกสักทีว่าคิดยังไงเธอรู้ไหมความรักหลอกเธอไว้หมดแล้วอยากเป็นแฟนแนบแน่นสนิทได้ใกล้ชิดแบบแฟนของเจ้าหากว่าเธอรักกันเขาแล้วก็ให้บอกมา รักหรือยังทุกคนเขารักผมหรือยัง ว่า บอกไม้บอกมือมาด้วยกันได้นะครับผมเฮ้เฮ้เฮ้ เป็นไปได้ไหมให้ฉันเรียกเธอว่าแฟนให้ฉันได้เดินควงแขนแทนตำแหน่งคนรู้ใจ เป็นมากกว่าเพื่อนแต่น้อยกว่าแฟนมานานเกินไป ตอนนี้สิ อากาศเธอน่ารัก ปล่อยไว้ไม่ได้ซะแล้ว อยากให้ยอมฉันสักโดยดีบอกสักทีว่าคิดยังไงเธอรู้ไหมความรักลองเธอไว้หมดแล้วอยากเป็นแฟนแนบแน่นสนิทได้ใกล้ชิดแบบแฟนของเจ้าหากว่าเธอรักกันเขาแล้วก็ให้บอกมา ถ้าหากมีปัญหา ฉันขอเรียกเธอว่าแฟน โอ้ เมื่อวานก็สอกวันนี้ก็สอก วันนี้นุกเอา ซิงเกิลหนึ่งซิงเกิลของนุกมาฝากครับผม เป็นซิงเกิลที่ ไม่เร็วมากไม่ช้ามากแต่ว่ารู้สึกว่าโยกย้ายส่ายเอวไปด้วยกันได้ ถ้าพร้อมแล้วยกมือขึ้นมาครับทุกคนยกมือขึ้นมา โบกมือไปกับผลงานเพลงนี้ครับ พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง โบกมือบายบายว่าอ้ายยังบ่ตายถึงหักสิพังจะลายบ่ตายยังหายใจอยู่โบกมือบายบายว่าอ้ายบ่เคยเสียดายเหตุใจร้ายคือจังนอ โบกไม้โบกมือขึ้นม ว่าเขาดีเจ้าก็ฟ้าวไป อย่ามาบอกใส่ว่าอายบ่ดีโคบกันมาตั้งว่าหลายปีอายบ่ฮู้นิสัย กี่ครั้งอายยังให้อภัยเป็นหลายละเว้ากูไป ลงใจอายจับได้จนว่าละอายใจ เจ้าพาเขามาเห็นต่ำตาทำใจอายคักสิบ่ยอมจมปากเป็นทาสความหักอีกต่อไป ว่ายังไง โบกมือบายบายว่าอายยังบ่ตายจึงหักสิพังทลายบ่ตายยังหายใจอยู่โบกมือบายบายว่าอายบ่เคยเสียดายคนที่ร้ายคือจะนองโอ้ มา ไอ้สิสีข้าวสารให้พร้อมสามถุงเอาไปหุงกินน้ำกันเด้อลาไอ้สิขอกล่าวคำอำลาไปกอดเด้อฟอดไปไปฟอดมา คนจังจะเอา จังเจ้าเขาบ่เอาดอกลา เขาก็มี ตา เบิ่ง คือกัน นะ ละนะ โบกมือบายบายครับผม เย้
ซ้ายมือขวามือขึ้นมาสูงๆได้หรือเปล่า เจ้ ขวามือมา
เจ้าพาเขามาเห็นต่ำตาต่ำใจอายคักสิบ่ยอมจมปักเป็นทาสความหักต่อไป
ยกมือมาสูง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 มา
โบกมือบายบายว่าอายยังบ่ตายจึงหักสิพังทลายบ่ตายยังหายใจอยู่โบกมือบายบายว่าอายบ่เคยเสียดายคนใจร้ายคือจะนองโอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เย้ ยับเข้ามาพี่น้องยับเข้ามา ยับเข้ามาตี ยับเข้ามาตียับเข้ามาตี ข้างหลังว่ายังไงข้างหลังว่ายังไง จ๊ะจ๊ะจ๊ะ เราช่วยกันมา ได้บอกเขาใส่คำนางเลยบอกมีใจ หักเจ้าเขาเอาไปหูอยู่ ไอ้คนบอลอขอบอกน้ำแน่ได้บ่เจ้าใส่เข้มยังหนอใจคือดำแท้ จอบซอบบึงแน่เบิ่งเจ้าไปกับเขาบ่อยากกินหอดเขาหูบ่ ว่าไง จะไอ้หน้าไม่น้องนางเอ้ย สิมีใจให้อายแน่บ่นอ จะอายรูปหล่อคือเขาหักได้บ่ อายสิขอเปลี่ยนแปลงเพื่อเจ้า จะอายหน้าใสน้องนางเอ้ย สิมีใจให้อายแน่บ่นอ จะอายหน้าขาวออร่าขอได้บ่ อายสิขอขอขอเจ้าเป็นแฟนเย้
เย้เย้
ยับเข้ามาตั้งหลังยับเข้ามา
ยับเข้ามานี่ยับเข้ามานี่
ฮึดฮึดจัดจ้า วู้ อายมันคนบ่รอขอเว้าน้ำแน่ได้บ่ เจ้าใส่คิ้วยังนอใจคือดำแท้ จอซอเบิ่งแล้วเบิ่งเจ้าไปกับเขาบ่อยากกินหอดเขาหูบ่ เย้ จะอายหน้าไม่น้องนางเอ้ย สิมีใจให้อายแน่บ่นอ จะอายรูปหล่อคือเขาหักได้บ่ อายสิขอเปลี่ยนแปลงเพื่อเจ้า จะอายหน้าใสน้องนางเอ้ย สิมีใจให้อายแน่บ่นอ จะอายหน้าขาวออร่าขอได้บ่ อายสิขอขอขอเจ้าเป็นแฟน เย้ แดนเซอร์บายบายว่ายังไงมาฮึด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 เฮ้ จอบซอเบิ่งนะเบิ่งเจ้าไป เอาบ่อยากกินนอนเก่า ว้าวจะไอ้หน้าใบน้องนางเอ้ย สิมีใจให้อายแน่บ่นอ จะไอ้รูปหล่อคือเขาหักได้บ่ ไอ้สิขอเปลี่ยนแปลงเพื่อเจ้า จะไอ้หน้าใสน้องนางเอ้ย สิมีใจให้อายแน่บ่นอ จะไอ้หน้าขาวออร่าขอได้บ่ ไอ้สิขอขอขอซุปเจ้าเป็นเมียแล้วพี่น้องเฮ้
ยังเข้ามาเต้
อาบึดจับบึด อาบึดจับบึดจับบึดจับบึดอาบึดจับบึด ว้าว สายร็อกอยู่ไหนสายร็อกอยู่ไหนยกมือขึ้นมาเฮ้ย โยกย้ายสายเอวเท้าไฟไปกับนุกธนดลเด้อ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนเป็นลมละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ ไปนะครับไปนะครับ เอาตอนนี้มีคนเป็นลมฮะตอนนี้มีคนเป็นลม ตอนนี้มีคนเป็นลมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีพี่กัดไหม
อามีการไหมครับผมตอนนี้มีคนเป็นลมหนึ่งรายครับอยู่หน้าเวทีนะฮะอยู่ตรงพี่เสื้อสีเขียวนะครับผม
ใช่ใช่ใช่
เล่ากับใส่เสียงก็ยังอันอันอันคนดูแลให้เนาะ นะครับเป็นไงบ้างตอนนี้อาการเป็นไงฮะ
การ์ดการ์ดการ์ดแล้วเป็นการ์ด มีมีมี
อาการอาการ
มีพี่ไหม
อาการตกลงหรือยังครับ
อาการตกลง
ตกลงภาษาอังกฤษว่าอะไร
โอเค
อาการโอเคยังครับ
โอ้ย
เอ้ยบอกบอกพี่สตัฟ ไอพี่พี่โอบพี่โอบพี่โอบ มันจะเป็นซอยเขาลื่นอยากกูเขาน้อยโอบเนาะ
โอ้ยเราแบกตลอดเด้ไอ้อุ๊บน่ะ ไหวไหมไหวไหมหลีกทางให้หน่อยนะหลีกทางให้หน่อย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปแล้ว ยังไหวหรือเปล่ายังไหวหรือเปล่าชาวศรีราชาถ้ายังไหวขอเสียงหน่อยแล้ว
พร้อมหรือยังอีกหนึ่งรอบพร้อมหรือยัง เย้ พร้อมหรือยังเมื่อพร้อมแล้วไป วู้
โอ้โหสายล็อกมาแล้ว
วันนี้น้ำตาของน้องหน้าตาเธอยิ้มสดใส คือสีถึกใจชายคนใหม่เฮ็ดให้เจ้าได้ทุกอย่างผู้บอกเขาเสือผู้หญิงหักไปบ่จริงก็ซาเจ้าบอกเคยท บขอแค่เขาซื้อยังไงก็พอใจ เฮ้ เอ็ดกันคักน้อคำแพ้ที่ใส่ใจกันคักแน่ ฮักไผบ่แท้เฮาสิบอกอีแม่ว่าจังใดแม่ผู้สาวผมจากลาหักเดียวกลายเป็นหลายใจแม่นางเสียใจแอบพ่อไห้ย้อนมักลูกชายลา เพื่อมีวาสนาจะน้องคำแพงได้ขี่รถคันใหม่ เสียงเสียงอยู่ไหน จึงมอเตอร์ไซค์ขอแม่ ผู้สาวตอนแหลมากี่ใส่ใจกันคักแน่ฮักไปก็บ่แท้เอาเขาบาดใจมาเหยียบซากดา ผู้สาวกี่ตัวมายั่วให้เขาหักกันสุดท้ายเธอได้ฝากใจฉันไปกับเขา
สายลับ
ย้อนแม่เห็นน้ำตาเฮาลูกชายเป็นทุกสาวเห็น แม่บอกลูกเจ็บแม่ก็เจ็บคอยบอกใจลูกบ่ห่างผู้สาวคนไหนใจดำหยิบลูกชายลาแม่ชาบอกแม่สาวงามเปลี่ยนเป็นความย้อนเขาเห็นค่าของ เออมีวาสนาจะน้องคำแพงได้ขี่รถคันใหม่ ช่วยกันทุกคนมา ชิมมอเตอร์ไซค์ขอแม่ว่าไง ผู้สาวตอนแหล มากี่ใส่ใจกันคักแน่หักไปก็พอแท้เอาเขาบาดใจมาเหยียบซัด ผู้สาวกี่ตัวมายั่วให้เฮาหักกันสุดท้ายเธอได้ฝากใจฉันไปกับเขา โซกีตาร์โซกีตาร์
โอ้ชาวล็อกชาวล็อก โอ้เจ้า
ลูกใส่ลาของแม่เมื่อได้โอกาต้องมาเสียความห่างให้ก็บ้าบ้านใดดังละบาวิโกมาหับเจ้าไปสามัคคีใส่ใจลูกใส่ลาของแม่สู่ไม่กี่กับพวกกี่สมัยเหตุจังสันเสียใจในความหักที่เขาเคยหักแฉเบิดสภาพจะสลายหักลูกใส่แม่มาสั่งหักสั่งแม่ผู้สาวกี่ตัวหนึ่งรอบหนึ่งรอบมา ผู้สาวตอนแล้วมากี่ใส่ใจกันคักแน่หักไปก็บ่ แท้เอาเขาบ้านใดมาเหยียบสัตว์ ผู้สาวกี่ตัวมายั่วให้เฮาหักกันสุดท้ายเธอได้ฝากใจฉันไว้กับเขา สุดท้ายเธอได้ฝากใจฉันไว้กับเขา เมื่อยเมื่อยเมื่อย
โอ้สร้างล็อกเปลี่ยนไปแล้ววะนี่
โอ้หลอดมาแล้วเพลงนี้เนาะ
พอแล้ววะพอแล้ววะพอแล้ววะ
หลอดมาแล้วเพลงนี้
เออ
เย้
เว้ย
ยกใจเอวมา
โอ้จังหวะเอวมาแล้วจังหวะเอวมาแล้วไป
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะดึงที่เธอทำตัวฉันไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไร ก็บอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครฉันไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันมีแค่รักจริงก็ไม่มีวันจะทอดจะทิ้ง ให้ใครต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำไมหัวใจฉันมีโบ ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรักไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือเศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข้าวยากมากแพงเงินทองไม่พอใช้จะมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้เพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำไมหัวใจฉันมีโบ เฮ้ยเฮ้ย
โตตายเอวอ่ะ ท่านี้เนาะท่านี้เนาะ รู้เธอมองเธอมองเธอมองมองกันจ้องจะตาเป็นมันฉันไม่ได้มากับใครทั้งนั้นฉันมาคนเดียวฉันมามัน อยากจะดื่มลืมเกี่ยวที่ทิ้งกันไปก็ไม่ดีเหมือนใครไม่ได้เลยเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีรักจริงและไม่มีวันจะทอดจะทิ้งเอ้ย ไม่ให้ใครต้องไปนั่งเสียใจที่หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอเป็นจนหมดในชีวิตตอนนี้ มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำไมหัวใจฉันเปียกปอน go เอวมาแล้วเอวมาแล้วเอวมาแล้วกว่านี้อีกเอว
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับไหมในวันที่ฉันไม่มีไม่มีเศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากเอาอยากปากแข็ง
เธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มี ข้าวอยากมาแทน
เงินทองไม่พอใช้จะมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งว่างกันทำไมหัวใจฉันปี
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจ ทำไมหัวใจฉันเปลี่ยนป
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งว่างกันทำไมหัวใจฉันปีโห
โอ้ยตื่นหมด
เมื่อกี้นะ เดี๋ยว สมัยจะนอนกันอ่ะ
โอ้
อ๋อทะเบียนรถ ดับเบิลยู
มีบ่ W
มี W น้ำหมดเลย
นี่
โอ้รถเวอร์ขาดรถ
ทะเบียนรถ W วแหวน
รถประเทศได้
W
ทะเบียนรถผอพึ่งวแหวนสองเจ็ดหกเจ็ดชลบุรีครับ อีกแล้ว มาบ่อยแล้วให้เขาเหยียดยัง ขยับรถด่วนนะครับผมผอพึ่งวแหวนสองเจ็ดหกเจ็ดชลบุรีนะฮะ
เอาแล้ววันนี้ไปแล้วไปแล้วแล่นไปแล้วแล่นไปแล้วแล่นไปแล้วบอแมน
ใครใส่ใส่ใส่ ใครจอด ใครจอดรถที่ปั๊มน้ำที่ปั๊มให้ไปเอารถออกด้วยปั๊มจะปิดแล้วและจะวางระเบิดรถคุณ ห่วย
ถ้าระเบิดมานี่มาถึงเราไหมเนี่ย โอ้ปั๊มตรงนี้นะใครจอดรถรีบไปเอารถออกนะ
อ๋อ แม่แม่
ปั๊มจะปิดแล้ว ฮะ
บอกไปก่อนดูเมื่อย
โอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อยเราหอบเราหอบเราหอบ เราเต้นหลายแห้งว่างั้น ให้เวลาเราพักแน่จักหน่อย ขอเทสเสียงไปข้างๆได้หรือเปล่า
รักนุ๊กปายค่ะ
ฮะ
บักมูชี่ค่ะ คือเห็นธนดลร้องไลฟ์สดค่ะ
อ่ะ
ใช่ คือมาแต่ท่อนฮุกท่อนฮุกตลอดเลย ยังไม่เคยเจอแบบว่าตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ ใช่ แล้วร้องได้ดีมาก มากค่ะ รักมากสู้ๆนะคะแบบว่าเป็นกำลังใจให้ถึงอาจจะไม่ได้ไปทุกคอนเสิร์ตนะแต่ก็ดูไลฟ์สดแทบทุกคอนเสิร์ตใช่ค่ะ
เมื่อกี้ร้องเพลงร็อกมาแล้วอยากจะร้องเพลงช้าๆซึ้งๆให้พี่ๆทุกคนได้ฟัง บายเบิ้งคิงเจ้าของแน่ ทบทวนอย่างตัวอย่างที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วบักคุกขี่เขากำลังสิที่มึงไป บักคุกขี่ครับผม ร้องช่วยกันนะใครร้องได้นะครับผม เขาเคยคิดฮอดมึงบ่ เขาเคยโทรหามึงบ่ กินข้าวกับหยังสำบายดีบ่ เดือนหนึ่งเขาถามมึงจักที เขาบอกว่ามึงเข้าใจบ่ มึงสิโทรไปหยังกะดอกกะเดือ เขาบอกเคยโทรมาจักที ปานใดเรามึงจึงสิเข้าใจ บายเบิ่งคิงเจ้าของแน่ ทบทวนอีหยังต่อหยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วบักคุกขี่เขากำลังสิที่มึงไป
ช่วยกันมา
เขาบอกได้บอกว่าเขาเศร้าหักเขารู้โทษศาสนาเมืองซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือเขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ มึงบ่ต้องเหนียวต้องรักสิเว่าอีหยังเขาก็บอกกลับขึ้นมาใหม่ได้แล้วทิมหรือเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติ เขาบ่หักมึงแล้วหูบ่ มึงสิโทรไปง้ออีหยังให้มันยากทำใจให้สบายว่าต้องมา หูอยู่ว่ามันยากแต่มึงก็ต้องเห็นใจ บายเบิ่งคิงเจ้าของแน่ ทบทวนอีหยังต่อหยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วบักคุกขี่เขากำลังสิที่มึงไปช่วยกันมาเอาเขาบ่ได้ เขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ มึงบ่ต้องเหนียวต้องรักที่เว้าอีหยังเขาก็บอกกลับขึ้นมาใหม่ได้แล้วทิมหรือเกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติ เขาบอกได้หักมึงแล้วก็เข้าใจนะแม่ มึงคือเอาอยากแทนมาหัวใจอาย บักคุกกี้อาย บักคุกกี้ครับพี่น้อง บายเบิ่งยิงเจ้าของแน่ ทบทวนอีหยังตัวอย่างที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วมาคุกคีเขากำลังสิที่มึงไป เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าหาเขารู้ตนสาตามึงซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือกูสิได้ไปแต่บ่รับมาจากมึงบ่ต้องเสียต้องรักสิเว้าอีหยังเขาก็บอกกลับขึ้นมาใหม่ได้แล้วทิมหรือเลิกกันแล้วไปกินกูไม่มันเรื่องธรรมชาติ ขอบคุณครับผมขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ ซุ่มเจ้ากับญาติสิบ่ให้ของ เอาเก็บเก็บไว้จะให้เรื่อยๆ
หลังห่านได้บ่ล่ะ
เก็บไว้ให้เรื่อยๆ